เปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะเป็นพิธีสวดอภิธรรมศพคืนที่ 5 ของศิลปินแห่งชาติค่ะคุณอาฉลองภักดีวิจิตรนะคะยังคงมีเพื่อนพี่น้องในวงการรวมไปถึงลูกศิษย์เดินทางมาร่วมไว้อาลัยและส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของอาหลองกันเป็นจำนวนมากค่ะ หนึ่งในนั้นคือ2ผู้กำกับชื่อดังค่ะอย่างพี่หลุยพี่หลอดสังวริบุตรค่ะที่ได้เดินทางมาร่วมส่งคุณอาฉลองภักดีวิจิตรเป็นครั้งสุดท้ายพี่หลุยกับพี่หลอดเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะว่าคุณพ่อไพรัตน์สังวริบุตรกับคุณอาฉลองเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
เทียบแค่นี้นิดนึงก็แล้วกันนะฮะอย่างพ่อผมเนี่ย บางคนก็เรียกอาหลัง เด็กรุ่นใหม่ก็เรียกปู่หลัง แต่นึกดูนะครับอาหลองเนี่ย เด็กลูกเด็กเล็กแดงใครก็เรียกอาหลองหมด
รู้จักกันมานานมากเลยค่ะเรียกได้ว่าเติบโตในเส้นทางบันเทิงเนี่ยพร้อมๆกันกับยุคของภาพยนตร์ในสมัยนั้นก็ว่าได้
แสดงเหมือนแสดงให้เห็นอะไรบางอย่างว่า
พอเข้าสู่ช่วงที่โตขึ้นค่ะพี่หลอดพี่หลุยเองก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับอาหลองอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นละครที่ได้เป็นผู้กำกับเองหรือแม้แต่ละครที่อาฉลองนะคะได้กำกับความทรงจำที่มีต่ออาหลองเนี่ยทุกครั้งที่พูดถึงพี่เขาบอกว่าจะมีรอยยิ้มอยู่ตลอดค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าเสียงของอาหลองเนี่ยมีเอกลักษณ์มากๆเลยก็คือจะเสียงทุ้มๆต่ำๆอยู่ในคอหน้าเกรงขามค่ะแต่ว่าใน part ของการทำงานนะหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าอาหลองเป็นคนที่จริงจังแล้วก็เต็มร้อยกับเรื่องงานมากๆค่ะ
เป็นภาพจำภาพความทรงจำของแฟนละคร ของอาหลองนะครับ ก็แต่ว่า ลูกอาหลองก็ได้ สานต่อก็
ลูกๆก็เก่งกันนะครับ
เก่งเก่งมากเลยครับ
เรานึกถึงชื่อแกแล้วเราก็จะยิ้มนะครับก็ เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนทำงานที่ตั้งอกตั้งใจทำงาน จนได้เป็นอะไรอ่ะมี Guinness Record นะครับ
โอ้โฮ
ยังคงชื่นชมผลงานของอาหลองอยู่เสมอนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีเพื่อนพี่น้องเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยอาหลองนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่อูพานุค่ะพี่โออนุชิต
อา พี่โอนุชิต
พี่โดนัทมนัสนันนะคะรวมไปถึง3นักแสดงจากละครเรื่องพ่อตาปืนโตคุณเจด้าคุณปาแปงแล้วก็คุณแอลกมลวันแล้วก็2นักแสดงรุ่นใหญ่พี่ต้นด้วยแล้วก็อาธรรมศักดิ์สุริยนต์นะคะที่ยกให้อาหลองเนี่ยเป็นสุดยอดผู้กำกับดีใจมากที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เป็นลูกศิษย์ของอาหลองด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมขออนุญาตเปลี่ยนอารมณ์อีกเช่นเดียวกัน